ครูคะ หนูขอพรไม่สำเร็จค่ะ เกิดจากจิตเจอเรื่องร้ายๆมาก่อน ทำยังไงถึงจะขอพรสำเร็จ ไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นในตัวเองเลยค่ะครู เอาง่ายๆก็คือว่าเธอเนี่ยได้ทำการขอพรไปแต่ว่าขอไม่เคยสำเร็จเลย แล้วเธอคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากจิตของเธอนั้นเจอเรื่องร้ายๆมาก่อน ทุกการขอพรของเธอเนี่ยเลยไม่สำเร็จ แล้วเธอก็เกิดความไม่เชื่อมั่น ไม่ค่อยมั่นใจในการขอพรตามมา โอเค ครูตอบให้คำถามแรกก็คือจิตเนี่ยทำงานตามคำสั่งของเรา เพราะฉะนั้นการที่เราเจอเรื่องร้ายๆนั่นแสดงว่าสมองสั่งการให้เราคิดถึงเรื่องร้ายๆเรื่องนั้น การที่เราจะขอพร เราก็เลยจะต้องมาเปลี่ยนที่ความคิดของเราก่อน เพราะตอนนี้จิตของเราเจอเรื่องร้ายๆนั่นแสดงว่าต้นตอก็อยู่ที่ความคิดของเรา เราจะต้องมาเปลี่ยนที่ความคิดของเราก่อน หาให้เจอว่าต้นตอของความคิดเรื่องร้ายๆที่จิตของเราเจ็บปวดคืออะไร ไปหาให้เจอก่อน เมื่อเจอแล้วลึกลงไปอีกสักนิดนึงว่าสิ่งที่จิตเจอนั้นเจ็บปวดนั้นเกิดขึ้นจากอะไร แล้วก็แก้ตรงนี้เลย ไม่จำเป็นจะต้องไปแก้ในอดีต เพราะว่าอดีตครูบอกเสมอว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้ว ถึงย้อนกลับไปก็แก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นไม่ได้อีกแล้ว แก้ปัจจุบันง่ายกว่า หาให้เจอว่าปมอะไรที่อยู่ในใจ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนที่ความคิด อย่างเช่นจิตเจ็บปวดจากเรื่องของการเงิน เงินไม่พอใช้ โดนเจ้าหนี้ทวง เปลี่ยนความคิดสั่งลงไปใหม่ เงินมีมากมายเหลือเฟือสำหรับฉัน เงินหาง่ายได้มาบ่อย ฉันเป็นเศรษฐีสั่งสั่งสั่งลงไปใหม่ จิตรับคำสั่งใหม่เสมอ แล้วมาถึงคำถามที่ว่าทำยังไงถึงจะขอพรให้สำเร็จ เพราะว่าเธอเนี่ยไม่ค่อยมีความเชื่อมั่น การขอพรให้สำเร็จครูจะให้เทคนิคไปนิดนึงว่าให้คุณคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการจะขอพร อย่างเช่นคุณต้องการจะขอพรเรื่องบ้าน ก็ให้คิดถึงบ้านที่คุณต้องการ แล้วคุณจะรู้เลยว่าบ้านหลังนั้นมีอยู่แล้วในโลกใบนี้ ถ้าคุณคิดถึงรถ คุณก็จะรู้เลยว่ารถยี่ห้อและรุ่นที่คุณต้องการมีอยู่แล้วในโลกใบนี้เช่นกัน มันจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณได้ การที่เราคิดแล้วไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมีจริงหรือไม่มีจริงอ่ะ มันยากที่จะเชื่อ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณคิดว่าสิ่งที่คุณต้องการมันมีอยู่แล้ว มันจะง่ายต่อการเชื่อยังไงล่ะคะ เพราะฉะนั้นให้คิดว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นมันมีอยู่แล้วใช่หรือไม่ คำตอบก็คือใช่ เพราะจักรวาลพระเจ้าให้ทุกอย่างมาแล้วก่อนที่เราจะขอ มันมีอยู่แล้วจริงๆ เงินร้อยล้านพันล้านมีอยู่แล้วจริงๆ แต่เพียงแค่ว่าหน้าที่ของเราคือจูนตัวเองให้ตรงกับคลื่นความถี่ของสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นเอง วิธีการจูนก็คือคุณสุขสนุกเบิกบานให้เพียงพอในแต่ละวัน อยู่ในห้วงอารมณ์สูงๆให้พอในแต่ละวันก็เพียงพอแล้ว จิตจะยกระดับขึ้นไปปั้งไปเจอกับสิ่งที่คุณต้องการเอง แค่นี้ แล้วที่สำคัญก็คือว่าในช่วงที่คุณขอพร หลังจากขอพรแล้วเนี่ยความคิดเดิมๆก็จะเริ่มที่จะมาต่อสู้กับคุณ บ้านหลังนั้นหรอที่เธอจะได้ ไม่มีทางหรอก เธอมีเงินไม่พอ เป็นต้น ให้คุณต่อสู้กับความคิดเดิมๆ สร้างความเชื่อใหม่ให้กับจิตโดยการต่อสู้กับความคิดเดิม บอกกับเขาไปว่าบ้านหลังนั้นแหละเป็นของฉัน รถคันนั้นแหละเป็นของฉัน รถคันนั้นแหละฉันซื้อเงินสด อย่างนี้เป็นต้นต่อสู้กับความคิดเดิมๆ เพื่อสร้างความเชื่อใหม่ให้กับตัวคุณเอง นี่เป็นการบ้านไม่มีใครทำแทนคุณได้ คุณต้องทำด้วยตัวของคุณเอง โอเคไหม ข้อที่สามก็คือ คุณจำเป็นจะต้องยกระดับคลื่นความถี่ของคุณให้อยู่ในระดับสูงๆในแต่ละวัน หากคุณต้องการดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการให้เป็นไปตามพรที่คุณขอไว้ ในแต่ละวันคุณจะดาว คุณจะเสียใจไม่ได้ คุณจะต้อง up level ตัวเองขึ้นมาเพื่อให้อยู่ในระดับเดียวกันกับความถี่สูงๆ เชื่อเถอะเมื่อความถี่เดียวกันเนี่ยยังไงก็ตาม คุณจะต้องปั้งโดนดูดเข้าหาสิ่งที่คุณต้องการและปรากฏต่อหน้าคุณแน่นอน กฎแรงดึงดูดเที่ยงตรงเสมอไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้ายังผิดพลาดถ้ายังไม่ได้ ให้กลับมาที่จิตของคุณ กลับมาโลกภายในถามตัวเองให้ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมยังไม่ได้สิ่งสิ่งนั้น คำตอบก็คือยังเชื่อไม่พอ มันต้องมีอะไรผิดแน่ๆ ครูจะวิเคราะห์ตัวเองเสมอในช่วงที่ครูยังไม่ได้รับในสิ่งที่ต้องการ เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องวิเคราะห์ตัวเองให้ได้ด้วย เพราะฉะนั้นคำตอบของคำถามที่ว่าจิตเจอเรื่องร้ายๆมา ก็เลยขอพรไม่สำเร็จ แก้ได้ยังไง แก้ที่ความคิดเลย ณ ตอนนี้ใส่ชุดความเชื่อใหม่ๆลงไปที่จิตของคุณ เพราะเขาทำงานตามคำสั่งของคุณ สั่งเรื่องใหม่ๆลงไป เรื่องร้ายๆ สิ่งร้ายๆ ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร ปล่อยผ่านไป แก้อะไรไม่ได้แล้ว แก้ณปัจจุบัน โอเคไหมคะ สร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับจิตนั่นเอง